สบัสดีวมือนี้แม่พูดจะมาเฮ็ดอ่ขี้ป่าสู้กินเนาะทุกคนมื่อนี้แม่พูดจะมาเฮ็ดเอ่อขีป้ปลากินเนาะเริ่มแรกเอามะกป้วมาปอกเนาะมปอกก่อนะนี่นเ่ยอืมเอามัพร้ปอ,รอกเนานะ บรกเอาอ่อนออนมาหน่อยนี่มันจันงคนแยบมันนี่เธออีแม่เป็นดันนักเอกซ์สองดำเนินรายการเองนะทุกคนนะสุดอดมักปีทีน้องทุกเฮ็ดอันเมียงปามกีนะทุกคนเนาะ okay, ก็มาซอย,ย,ยห้างห้างก็ได้ซอยห้างางก็ได้ สร้างห้างก็ไดตกระตอมซอยที่ซอยห้างกันมันจะแสบซอยห้างห้างแล้วก็ไปเซ็นหน้าไปคอยามาซื้อส่วนหน่องตุกน่องตามักเพชรปนจิตจ้ามเหรอทุกคนเออ <laughs> ่เขาต้มเป็นตามบบเอือตองกันเดลยทุกคนเนาะแม่สร้อยนั่นเองเราไปเห็นเด้อเส้น้นามเส้นหนามแล้วขัเบือเนาะมันน่นเนาะเออตำขาบเบือเออทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนตำขาบเบือเลยเนาะทุกคนหมอนี่เนี่ยรู้สึกแบบมันบวบูดแล้วเนาะนี่ก็ตำเบือ ทั้งวันตำทั้งวันมือนี huh ้ตำเม็ดมือเป็นเป็นได้เขาจะเอินมาอ๋อคิปาเฮดเฮดเอาอโลดคิปาคิปาคิงโอ้ยนายหอบแล้วทุกคนอ่ะอ็อโลดคิปาคิงเนาะทุกคนเนาะปป้าคิงก็คือตัวปลา หมอมปลาคิงเะไรทุกคนเนาะจะเป็นปลาขาวที่บีตา,า,สสารภาษาเรานะละเพิ่นใสแล้วคือมันเสืร์กระปุกไวเนาะทุกคนเอาไปกินเลยโดนเนาะทุกคนเนาะเป็นอาหารพื้นบ้านพื้นบ้านเนาะพื้นบ้านพื้นบ้านเนาะนี่กระตังโมอใบเรียบเราไวมอนี่แม่กันเซื้อน้ำเซื้อเกลือไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ อทาข้าเบื่อแล้วก็ขาเบื่อลงกนเดี๋ยวไปสอกขีป้ามาทุกคนเบึงนี่เนาะเอามาเหน้าเคอยางมันออกเลยว่าเบื่อมันดำจริงทุกคนเนาะไปกันเลยนี่เนาะทุกคนอันนี้คือขี่ป้าพี่มกหมั่นมาจากปีแล้วนี่นะ่า <laughs> มปีสามปีแบบสั้น้าคนสาเหนือจะหูด,ดีเนาะเอ่ออโลดขีป้านี่หูด,ดี แสบในนอนทุกคนปลาหมอบปลาคิมเป็นปลาหนึ่งที่ชื่อดังของเมืองสมเนหนือระทุกคนของแข็งหัวพันก็ว่าได้นะทุกคนเนอะสบายดีเป็นทางการนะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับน้องตุ๊กใน่องสาวลาวสมเหนือได้ทุกคนเพราะว่ามืม่อวานเมื่อวานพูด่ดองนะทุกคนนะ เฮอแม่เปิดส่องเห็ดกับข้าวให้ทานครับทุกคนวันนี้โซผีมือโซผีมือหรือโซผีมือตร้มต่อไปเนาะตามจนกอมันสีมุนละละเอียดเนาะทุกคนเนาะอ,อีเมนี่สร้างตาั้มเขาเบื่อได้เป็นลูกตั้มค่ะเป็นเรียก ตัมเขาเบื่อบาให้เป็นบาให้เอาตวดได้แล้วเคยเอาตัมเขาเบื่อตัมจนเป็นฟุ้ยฟงเลยเราทุกคนโอ้โหทุกคนแล้วเราเดินเก็บป่นซเสะ ยึดพษเหิ่งไรอันเอาเลกนี่มาเซอร์เพราะว่ายางป้านะทุกคนฟ <laughs> ีส,สก้อนปดวงวงออมาฟีสก้อนจม ค่อนเหรอทุกคนเหรอไอค่อนไอ,อ,อักเอื้อดพค่เ็ดเป็นวัดไปง่ายได้ที่สุดในโลกบวันนี้นจะเอาขี่ป้าเจ้ทุกคน หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เนาะกินแล้วมันจะขมขมเนาะขมขมหอมหอมเส้นหน่อยเส้นลายแล้วมากินบไรปั้นปะทะยากเลยเนาะไหมเนาะเส้นหน่อยหน่อยเส้น,าน,นลายมันจะกินบไรเส้นลายแล้วมันจะขม สมัยตะกี้เขาก็เฮ็ดเน่้อเหนียแม่เฮ็ดเนื้อนี่วอันอโลอยทีป้าเนี่ยเฮ็ดได้สองแบบเนาะทุกคนเสือผักกัดอ้วนกับมักปีเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเซปกูดเนาะสามแบบเสซปกูดกระไรเสือผักกัดอ้วนกระไรเอาเอาแล้วแต่ที่เขามีเนาะเสือบุตตี้กระไรเป็นอาหารพื้นบ้านพื้นบ้านนะทุกคนเนาะต่ไปเอาเด้อเซ่ไปเอาเขาเบื่อเซ่ ข่าวเบื่อสิอันปลาย่างให้อยู่เดียวนี่กันเนาะทุกคนเนาะปลาย่างให้อยู่เดียวมาเยืนอนในควมไฟ <laughs> จะมาแขยนบ่คานแขวนไม่ได้ยังุยเป็นปิดต่ไหม ฟด <Food. S 2> ได้ที่ฟดใหญ่เลยกำลังฟุดเลยหนอทุกคนกินหอมมาเลยโอ้ยคอ,อนหนะทุกคนเสียงคอนแขนกินค่อนเลยแบบให้จืมแบบนั่นฟด ทุกคนเนี่ยเนาะเจอพักบูวเริ่มคุณแล้วเนาะเบิ่งอายท่าขึ้นโทรศัพท์รู้สึกแ่บค่อนเหลือเกินเนี่ยอ้ง จะเป่นงนัวกับมาเคาน,น์ทุกคนน่าอร่อยมากเลยเคาน์เซลอยนึ่งเซลายอะ้รหน่อยนึง่งเซลาย,ยนนอะไรมันมื่นปากปากมือซื้อโพเคาน์โฮมเนาะอืมชิมบ้าง เสร็จแล้วอู้สุดยอดทุกคนไปแล้วเด้อทุกคนมาเด้อกินข้าวเด้อวันนี้ <laughs> มาซีมอลโลทิป้าของแม่พุดกันทุกคนนี่แม่พุดมาเบิร์เจอร์อยู่นี่แล้วเนาะไปยดีกินข้าวามาเนอ้ <laughs> อนี่เนาะหน้านะตาของมันก็จะประมาณน,นี้เนาะทุกคน กินกับเบอร์ผักพาดกินกับเบอร์ผักพาดผ่านมาหน้าตาประมาณนี้เนาะอันเบอร์นี้กินกับเนอะขมเนาะกินแล้วบุขมเลยทุกคนนาขมขมแล้วอันนี้กับแบบบุขมแสบบออุ้ยฝนตกแสบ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 เนาะทุกคนขอซีมันเด้อคนเด้อขอซีมันเด้อ อมเอามาเืใน,นเซนไว้นึงอ๋อข้าวจ้ำจ้าครับัับมมมมแแพมแมแพมบะมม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 ้มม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 กรมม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 ทุกคน บันนี้เอาผักพาดพันเนาะเอาข่าวซื้อนี้ข่าวซื้อเบอรผักพาดน่เน้อยแม่มีโน่พริกขี้หนูซอรอเม็ดหนึ่ง <laughs> แล้วกับคู้เลยจ้าเดี๋ยวบึงเวลาคุยอ้าวย น้อยน้อยมาแล้วทุกคนอืมอม,มาพูดกินแบบมาถามเดินอังตุกแล้วทุกคนเนาะแสบแล้วก็ฝนตกอีก บรรยากาศเขากันเขากันทุกคนเสียบอกกินกับเอะไรนี่เสียบ้านดีแหกับเบอร์นี่ค่ะอ้บุฟาดอันฟาดอันกินกับอันฟาดหรือบ้านกินกับอันคมหรือบ้านอ๋ออีเมย์ว่าเบอร์นี่นะกินกับอันคมแหละหรบ้านกินกับอันฟาดกหวานเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะ อืมเขานิยมเอามาิกับอ่ะน,นอขมอืม,มกับเมียงกับเมียงเมียงคือเมียงปนินน้องตุ๊กเพชรน้องทุกคนเนาะส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกระสีลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเนาะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเพชรคลิปต่อไปส่วนวันนี้น้องตุ๊กกระสีลาทุกคนไปก่อนขอตัวไปขึ้นเขากันเลยบ๊ายบายเ<ป><ป>วลาเด้อ